ค่ะชื่อหยกค่ะก็เป็นผู้เชื่อมาได้ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วก็ตอนที่มาเชื่อพระเจ้าก็รู้จักไฟของพระเจ้าเลยเคยโดนไฟพระวิญญาณแตะ พระเจ้าก็ขับผี เหมือนเราไอเราอ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ภาษาแปลกๆหลังจากที่เราโดนพระเจ้าแตะแล้วเราพบพระเยซูในวันในวันนั้นเราไม่คิดไม่ฝันว่า พระเจ้าจะนำชีวิตเราให้เรามาเป็นผู้รับใช้ก็คือดูแล กลุ่มสามัคคีธรรมพี่น้องในเท็กซัสคือเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ผู้เชื่อใหม่แล้วเราโดนพระเจ้าแตะก็จริงเรา เราพบพระเยซูเรารักตอนนี้เรารักพระเยซูมากแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้แต่พระเจ้าก็นำให้เราทำได้เสริมกำลังเราและสอนเราในการที่จะ ทำรับใช้พระเจ้าในรูปแบบไหนโยก็เริ่มจากยอมพระเจ้ายอมในการรับใช้ก็คืออาจารย์โทรมาบอกว่า อยากให้เป็นแอดมินประสานงานให้เรื่องดูแลพี่น้องในกลุ่มสามัคคีธรรมที่เท็กซัสหนูก็ได้ค่ะพอตอบว่าได้ค่ะแต่กลับมาถามตัวเองว่าได้จริงๆเหรอ แต่นั่นคือสิ่งที่ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าให้ทำเราก็จะทำเราคิดแค่นี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะทำไม่เป็นเราจะทำไม่ได้แต่ใจเราอยากจะทำเพื่อพระเจ้าเพราะว่าเรารู้แล้วว่าพระเจ้ารักเรามากเรารู้แล้วว่าพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตเรามากเนี่ย เราก็เลยยินดีที่จะทำพระเจ้านำหยก ให้ย้ายกลับออสตินก่อนที่โควิดจะมาหนึ่งอาทิตย์ หนูเกิดการอัศจรรย์หนูได้พระพรจากพระเจ้าเยอะมากในช่วงโควิดทั้งๆที่ คนอื่นเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่มีปัญหาในช่วงโควิดแต่ว่าหยกกลับตรงกันข้ามเพราะว่าในช่วงที่โควิดเกิดขึ้นหยกตั้งใจรับใช้พระเจ้าหยกตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐหยกตั้งใจทำในสิ่งที่พระองค์บอกให้หยกทำน้ำพระทัยที่พระองค์บอกให้หยกทำ หยกอยากเป็นคนที่พระเจ้ามองลงมาแล้วพอพระทัย พระเจ้าสอนอะไรก็ก็ทำตามก็เชื่อฟัง พระเจ้าดูแลผู้รับใช้ของพระเจ้าจริงๆก็คือหยกจะเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวที่เมืองไทยก็คือเป็นคนดูแลพ่อแม่ตายายก็คือจะส่งเงินให้เขาทุกเดือนแต่พอดีว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะอเมริกาเขาปิดคือไม่มีงานแต่เราใช้ช่วงเวลานั้นในการออกประกาศข่าวประเสริฐออกพบปะพี่น้องแต่สิ่งที่พระเจ้าประทานพรให้ก็คือพี่น้องที่ไทยที่เขายืมเงินเราอะค่ะเขาใช้หนี้เราเป็นรายเดือนแล้วเขาโอนตรงเข้าบัญชีพ่อกับแม่เราให้ในช่วงโควิดนั้นซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยซึ่งเรารู้ว่าช่วงโควิดใครๆก็แย่ทั่วโลกแย่หมดแต่เขาก็ยังที่จะยอมที่จะคืนเงินเราในช่วงโควิดเป็นรายเดือน ในช่วงที่หยกไม่มีงานทำขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเติมเต็มหน้าที่รับผิดชอบข้อนี้ของหยกให้อย่างอัศจรรย์ เราอยากที่จะ ซื้อรถเพราะว่าเราย้ายไปอยู่ออสตินเราต้องมีรถขับเพราะว่าเราอยากมีรถไปรับใช้ อยากมีรถไปทำงาน อยากมีรถไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ แต่พระเจ้าไม่เคยตอบคำอธิษฐาน เรื่องจะให้เราซื้อรถ พระเจ้าให้ความโปรดปราน ไปรู้จักพี่คนหนึ่งเขาเป็นเหมือน millionaire เนาะ คือหยกเคยพาพี่คนนี้เขาไปพบไฟของพระเจ้าผ่านอาจารย์หมอ Varun อยู่ที่อาริโซนาครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาพบไฟ หลังจากนั้นชีวิตหยกกับเขาอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก แล้วเขาเอารถให้หยกขับ แล้วรถที่เขาให้หยกขับคือรถเบนซ์และรถเล็กซัสใหม่มาก เขาจอดไว้ที่อพาร์ตเมนต์หยกสองคัน หยกสามารถที่จะใช้รถของเขาในการทำพันธกิจของพระเจ้า และก็ไปทำงานได้ตลอดเวลา เรารู้เลยว่าเราได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า พระเจ้าดูแลพ่อกับแม่ ไม่ให้ต้องขาดตกบกพร่องในช่วงที่เราไม่มีงานทำช่วงโควิด พระเจ้าให้รถเราขับในช่วงที่เรายังไม่มีศักยภาพที่จะซื้อ แต่ว่าพระเจ้าก็ประทานรถมาให้ หลังจากที่ได้งานทำแล้ว รายได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากที่เคยทำมา แล้วอีกเรื่องนึงนะคะ ที่พระเจ้าดูแลเรื่องที่อยู่อาศัย พระเจ้าประทาน อพาร์ตเมนต์ใหม่ให้ ซึ่งอพาร์ตเมนต์แรกที่ไปอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากลับไทยแล้วเขากลับมาไม่ได้ ก็เลยได้อยู่ฟรีหนึ่งเดือน คราวนี้เราก็เลยย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ของเราเอง เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ช่วงโควิด ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าไม่ให้เราจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์สองเดือนแรก ทางอพาร์ตเมนต์บอกว่า ให้อยู่ฟรี และเดือนถัดไป ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณพระเจ้าคือช่วงนั้นช่วงที่การงานหยกยังไม่ลงตัว ช่วงโควิดที่ทุกคนย่ำแย่ หยกได้อยู่อพาร์ตเมนต์ ซึ่งอพาร์ตเมนต์หยกยอมรับเลยว่าอพาร์ตเมนต์นี้หรูมาก หยกได้จ่ายในราคาย่อมเยา และได้อยู่อพาร์ตเมนต์ฟรีสามเดือนแรก เดือนที่สี่ครึ่งราคา เนี่ยรู้เลยว่าเป็นพระคุณของพระเจ้า สิ่งที่ได้รับมาก็คือการดูแล สิ่งที่พระเจ้าดูแลครอบครัวของเราด้านการเงิน ดูแลเรื่องรถ พระเจ้าส่งรถมาให้ใช้ พระเจ้าจัดสรรที่อยู่อาศัยให้ และดูแลเราว่าช่วงที่เราไม่มีเงินจ่าย พระเจ้ายังให้ความโปรดปรานไหลเทลงมาให้ เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาให้เราอยู่ฟรีช่วงสองเดือนแรก แล้วก็ยังให้ลดราคาอีก ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่พระเจ้ามีมีพระคุณกับเรามาก ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะ ตัวหยกเองเนี่ยเป็นผู้เชื่อใหม่ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มารู้จักไฟของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาร่วมรับใช้กับอาจารย์หมอ หยกมีโอกาสได้พบอาจารย์หมอและร่วมรับใช้กับอาจารย์ซัง หยกเห็นถึงหัวใจของอาจารย์ว่าอาจารย์เขา รักพระเจ้ามาก ทุ่มเทเพื่อพระเจ้ามาก แล้วก็รักพี่น้องมาก หยกยอมที่จะให้พระเจ้าใช้ หยกขอหนุนใจวัยรุ่นทุกคนนะคะ ที่เข้ามารู้จักพระเจ้า อยากให้ทุกคนรับใช้พระเจ้าค่ะ รับใช้พระเจ้าเหมือนที่หยกรับใช้ อยากให้ทุกคนไปโบสถ์ หยกไม่อยากให้ทุกคนปฏิเสธพระพรที่พระองค์จะเทให้ ถ้าทุกคนไปโบสถ์ศิษยาภิบาล อาจารย์ เขาให้ทำอะไร ไม่ว่าคุณจะรับใช้ด้านไหน ให้คุณรับใช้ไปเถอะค่ะ รับใช้อย่างสัตย์ซื่อ แล้วพระเจ้าจะดูแลทุกเรื่องในสิ่งจำเป็นในชีวิตเราทุกเรื่องเลย อันนี้หยกเชื่อเพราะว่าเกิดขึ้นในชีวิตหยกจริงๆค่ะ หยกรู้สึกว่าตั้งแต่เป็นลูกพระเจ้ารับใช้พระเจ้า มีไฟของพระเจ้าอยู่ในชีวิต มีการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี้ยหยกรู้สึกว่าชีวิตของหยกไปที่ไหนก็ได้รับความโปรดปราน เพื่อนร่วมงาน ผู้จัดการ เจ้าของร้าน ทุกคนไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอะค่ะ เราจะได้รับรู้ถึงความโปรดปรานที่ทุกคน nice กับเราอะค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละเนาะความโปรดปรานของพระเจ้า อยากจะหนุนใจว่าการที่เราร่วมรับใช้อยู่ในการปกคุมฝ่ายจิตวิญญาณของศิษยาภิบาลที่พระเจ้าโปรดปรานนะคะ ความโปรดปรานของพระเจ้าอะไหลลงมา สู่เราด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าหยกจะเป็นผู้เชื่อใหม่เริ่มรับใช้ แต่ความโปรดปรานของพระเจ้าก็ไหลผ่านมาค่ะ หยกอะรับรู้ได้ว่าพระเจ้าโปรดปรานอาจารย์หมอ Varun หยกก็เชื่อมั่นว่าความโปรดปรานของพระเจ้าผ่านอาจารย์หมอ Varun ก็ไหลลงมาถึงหยก หยกถึงมีชีวิตที่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าขนาดนี้ค่ะ ก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับโดยที่เชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของท่านนะครับพระคัมภีร์บอกในหนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักเมื่อผมเห็นพระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้ผมผมประทับใจในความรักของพระเจ้ามากผมก็เลยต้อนรับพระเยซูเมื่อเกือบสี่สิบปีมาแล้วนะครับอยากเชิญพี่น้องมาต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจจากความบาป จะเดินตามพระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก เลี้ยงดู นำทาง ประทานชีวิตใหม่ และชีวิตนิรันดร์ ให้แก่ลูก ขอบคุณพระเจ้า ลูกจะตามพระองค์ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับ หวังว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดีไปนมัสการพระเจ้ารับใช้พระเจ้านะครับและหวังว่าจะได้เจอพี่น้องในการประชุมฟื้นฟูในเมืองของท่านนะครับขอบคุณมากครับ